ผมนายศรายุทธ ตันเถียรนะอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีปัจจุบันทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ผม เรื่องเรื่อง พี พี โมเดลเนี่ยผ่านมาเจ็ดปี นะครับ ผมอยู่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้า พี พี นะครับปีห้าแปด ห้าเก้า นะครับ พี พี โมเดลมาจากอาจารย์ธรนะฮะรองศาสตราจารย์ธรดำรงนาวาสวัสดิ์ค้นคิด พี พี โมเดลให้พวกเราให้ผมทำ ผมได้เชิญอาจารย์ธรเป็นที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะครับสมัยที่เราไปเป็นผมไปเป็นหัวหน้าอุทยานหมู่เกาะพีพีครั้งแรกนะฮะมีเรือตรวจการประมาณหนึ่งลำคือเรือยางมีเจ้าหน้าที่ประมาณไม่ถึงร้อยคนนะฮะทุ่นผูกเรือนะครับมีอยู่ประมาณไม่ถึงสิบลูกนะครับ เราก็ไปคิดนะฮะลงพื้นที่กับอาจารย์ธรนะครับสำรวจปะการัง สำรวจปะการังเนี่ยดูแล้วในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับเช่นเกาะมายานะฮะ ที่เดอะบีชหนังเดอะบีชลงไปถ่ายทำ นะครับ เละนะครับปะการังเละเทะ ระเบียบเข้าเรือจอดเรืออะไรเละหมดนะครับแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยวันประมาณห้าหกพันคนนะครับเราคิดกับอาจารย์ธรว่าจะทำยังไงนะครับเราก็ต่อยอดนะครับมันไม่ใช่เฉพาะ ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็จัดระเบียบเรือนะครับจัดระเบียบเรือให้เข้ามาขออนุญาตเรือเมื่อก่อนเรือเข้าขออนุญาตเราเนี่ยประมาณเก้าสิบลำผมมาเป็นหัวหน้าอุทยานเนี่ยจับปรับตักเตือนนะครับมาเป็นพันกว่าลำนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราทำเขาได้มาได้เก็บจากนักท่องเที่ยวนะครับขออนุญาตเรือนะครับทุกอย่าง สองปีผมเก็บเงินเนี่ยฮะ ได้นำเข้าให้ ส่วนกลางคือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมอุทยานเขาจัดสรรไปให้ทุก อุทยานและเขตห้ามล่าเขตรักษาพันธุ์ทั่วประเทศ พี พี นะครับ เป็นงานที่โหดและหินมากนะครับ ผม นะครับลงพื้นที่ตลอดนะครับจับปรับตลอด นะครับ ทุกๆอย่างภายในสองปีที่เราเป็นหัวหน้าที่ผมเป็นหัวหน้า พี พี มานะครับผมได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับมีบ้านพักเจ้าหน้าที่นะครับจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มนะครับปรับเงินเดือนเจ้าหน้าที่นะครับ บอกตรงๆว่าเป็นเป็นงานที่โหดและหินมากนะครับโดนผู้ประกอบการนะครับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับหลายๆครั้งนะครับโดนม็อบ นะครับขอปรับอัตราค่าธรรมเนียม นะครับผมปรับอัตราค่าธรรมเนียมเท่าตามระเบียบกรมนะครับแล้วผู้ประกอบการเขาไม่ยื่นขอลดสองร้อยนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนนะครับทำ พี พี โมเดลกับผม นะครับรองศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาสวัสดิ์และ หัวหน้าสุวพรเปรมปีนะครับหัวหน้าศูนย์อุทยานทางทะเลที่สามนะครับแล้วก็ผู้การที่ให้ความร่วมมือกับผมตอนที่ผมเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพธาราหมู่เกาะพีพีครับ ผมเป็นข้าราชการนะฮะ ผมได้รับคำสั่ง จากท่านทิบดีสมัยนั้นนะฮะท่าน นิพนธ์โชติบาล นะครับให้ผมไปเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพี ผมก็เรียนท่านผู้ใหญ่บอกว่าพีพีมันโหดและหิน ผมไม่สามารถผมข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับผมต้องเจออิทธิพล หลายๆเรื่องผมบอกว่าถ้าผมทำไม่ได้ภายในหกเดือนผมขอย้ายตัวเองท่านก็รับปากว่าได้ แต่ทำไปทำมาผม ลงพื้นที่นะครับผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมทำตามหน้าที่ นะครับ คิดถึง หน้าที่ที่เราใส่เครื่องแบบนะครับ คิดถึงภาษี ภาษีที่ประชาชนให้เราเป็นเงินเดือนเรานะครับเราก็ต้องทุ่มเทในการทำงานและตั้งใจนะครับการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่นะครับ การมีส่วนร่วมสำคัญที่สุด ถ้าเราทำอยู่คนเดียว ประชาชน หรือว่าผู้การไม่ความร่วมมือมีส่วนร่วมกับเราเราก็ไม่สามารถทำได้นะครับ นะครับ คิดแค่ว่าเราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องการตอบแทนคุณแผ่นดิน นะครับ